เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับ ที่สนใจที่จะเติมเกม A3 ทางเรามีร้านจรชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีจากช่องผมเองด้วยนะครับ ที่สำคัญมีเกมมือถืออีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่นเกม Gunship Battle Crypto Conflict นะฮะ และเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปที่ด้านล่างนะครับผม มีเพจ มีไลน์แล้วก็มีเบอร์โทร 3 ช่องทางเลยนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม
คือเราต้องมองก่อนเราเล่นเพื่ออะไร เราเล่นเพื่อหารายได้ หรือเราเล่นเพื่อขอให้ได้เพิ่ม damage เพิ่มโอ้โหดวงโคตรดวงอ่ะ ผมบอกเลยนะครับว่าดวงมันดีอย่างนี้ ผมได้ 2 อันเลยนะครับผมกดยืนยันเลยนะครับ ไม่รอช้านะฮะเรียบร้อยตอนนี้ผมมี damage เพิ่มขึ้นถึง 300,000 โอ้โหโอเคแล้วกันนะ สวัสดีครับทุกคน ผมโทเค็นติกนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม A3 Still Alive นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกกับทุกคนให้ทราบนะครับว่าการล่าแร่นะครับผมแต่ละ tier ไอ้คำว่า tier คืออะไรนะครับ tier นะครับก็คือมันจะมี 3 ระดับใช่ไหมครับในการเข้าไปล่านะครับผมถ้า tier 3เนี่ยมันจะเป็น กลุ่มผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายอะไรก็ได้ เราจะสามารถเข้าไปล่าได้นะครับ ก็คือ tier 3ตัวนี้ นะแต่เปอร์เซ็นต์ที่การจะได้หินแร่เนี่ยช้ามากนะครับผมช้ามากจนไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับผมวันหนึ่งไม่รู้จะถึงหมื่นก้อนหรือเปล่า แต่เขาก็รองรับสายฟรีถูกต้องไหมครับ แถมสงบด้วยไม่มีใครมาก่อกวนนะส่วนต่อไปนะครับ ถ้ามันเป็น tier 2เนี่ย ก็จะขึ้นถึง 1,700% เลยนะครับ แต่สามารถฆ่ากันได้ ตรงนี้ก็จะหัวร้อนกันนิดนึงนะครับผม แต่ก็ถือว่า ล่าได้วันละแสนไหมได้นะ แต่เดี๋ยวผมจะมาพูดวันนี้แหละ เดี๋ยวผมจะมาพูดคลิปนี้แหละ ส่วน tier 1เนี่ยต้องเป็นผู้ที่ครอบครองบ้านเท่านั้นนะ ถึงจะได้นะครับผมแบบ 3,300% เลยนะครับผม ถือว่าได้เยอะมาก แล้วใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ถึงแสนนะ แต่ส่วนตอนนี้ประเด็นคือคนหลายคนไม่มีบ้านเนี่ย แล้วมาเก็บที่ tier 2เนี่ยครับ จะได้วันหนึ่งเนี่ย100,000ไหม หรือได้ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะฮะ ผมก็ทดสอบแล้วนะครับ ผมจะพูดว่า ถ้าตามหลัก ความเป็นจริงเลยนะครับ กรณีกลุ่มคนที่เล่นแบบว่าใส่ของธรรมดา ใส่ของที่แบบไว้ป้องกัน monster ใส่เนี่ย damage ลดลงเนี่ย damage monster เนี่ย PVE นี่คือพวก monster นะ ลดลงถึง140,000ใช่ไหมไอตอนแรกเราก็ต้องใส่อย่างเงี้ยใช่ไหมเพื่อที่แบบเก็บเวลง่ายๆใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย มันจะไม่ใช่แล้วหนึ่งคือเราต้องมองก่อนเราเล่นเพื่ออะไร เราเล่นเพื่อหารายได้ หรือเราเล่นเพื่อ กิลเพื่ออะไรแต่จริงๆอ่ะเพื่อกิลอ่ะเราก็ทำกันอยู่แล้วแหละนะแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเราอยากจะมุ่ง ไปหารายได้สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่า ต้องการหารายได้จริงๆนะครับ ก็ ผมก็จะถือว่าแนะนำเลยก็ได้นะ ให้ทุกคนนะรีแหวนไปเลยนะครับ ให้มันเป็น damage Damage PVE เนี่ย damage จากเป็นไอเนี่ยนะครับ damage PVE ลดลงกลายเป็นเพิ่ม damage PVE นะครับ ประมาณทำนองนั้นนะฮะ มันจะทำให้ตี monster ไวมากนะครับ อย่างผมนะครับในกิลนะครับ มีคนใช้เวลาแค่ 6 ชั่วโมงถึง 10 ชั่วโมงนะครับ ในการฟาร์ม 100,000 เหรียญ ส่วนผมนะครับ มันจะ 24 ชั่วโมงแล้วนะฮะ ยังไม่ครบเลย เอ้า เนี่ยมันจะมีพวกมาก่อกวนป่วนอย่างเงี้ย น่าเบื่อ มันก็เลยทำให้เราล่าแร่ไม่ได้เวลาเรานอนหลับอย่างเงี้ย อย่างผมเมื่อคืนปล่อยตอนตี 1ปุ๊บตื่นมาเรียบร้อยได้แร่มา 500 ก้อน โอ้โห เกือบ 7-8 ชั่วโมงไม่ได้แร่เลยนะครับ ก็เซ็งมากๆเลยนะครับ ก็ตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมจะบอกว่าถ้าหลายคนอ่ะอยากจะใช้เวลาแค่6ถึง 10 ชั่วโมงในการล่าแร่นะ หรืออาจจะถึง 12 ชั่วโมงเลยก็ได้ ก็ทำการรีแหวนเลยนะ ถ้าเราเล่นเพื่อการหารายได้นะ เดี๋ยวผมก็จะมารีสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าผมจะได้หรือเปล่า ถ้าได้นี่คือเล่นง่ายขึ้นเลยนะครับผมบอกเลยเร็วเร็วเลยครับ มันทำให้เราฆ่า monster ไวแล้วทำให้เราได้แร่ไวนะ ผมก็จะรีอันไหนดี รีอันนี้นะ อ่ะ ผมก็จะขอรีตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยววิธีการรีนะครับผมเปลี่ยน option นะ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน option เครื่องประดับนะครับผม ตรงนี้ อันที่ 2 ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน option เครื่องประดับนะครับ ทุกคนก็สามารถรีได้เลย แต่การรีครั้งนี้มันจะต้องใช้ diamond นะครับผม เอ้ยไดอาร์นะครับ ถึง 200 นะฮะ ไม่เป็นไรครับ เพื่อตัวละครแต่เราก็ต้องสุ่มอีก เราไม่รู้ว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะฮะ กดไปเลยแล้วกันนะครับ ขอให้ได้เพิ่ม โอ้โห ลดลงกว่าเดิมอีก แต่เราก็อย่าไปกดยืนยันนะ เราอย่าไปกดยืนยันนะ เราก็ขอกู้คืนนะ กู้คืน โอเค เอาอีก ขอให้ได้ อึ๊บ ขอเหอะ เพิ่ม EXP โอ้ ตอนนี้ยังไม่ มันไม่ต้อง ตอนนี้ผมไม่ต้องการนะ ถ้าเป็นตอนแรกอาจจะดีนะ ทำเป็นเล่นไป มาเปลี่ยน option อีก กด ค่อยได้ โอเค damage PVE เพิ่มขึ้นนะครับ ทุกคนเห็นไหม อย่างนี้แหละ ผมเก็บไว้แน่นอน กดยืนยันไปเลย yes cat โอเคนะ คราวนี้แหละครับ ผมจะตี monster แรงขึ้นหลักแสน คือเดี๋ยววันเนี้ย เดี๋ยวผมจะปล่อยตอนเที่ยง ตอนที่มันเริ่มรีตอนเที่ยงใช่ไหมครับ คราวนี้แหละไวแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้ผม damage ถือว่าไวขึ้นมากแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมก็จะรีอีกอันหนึ่งไปเลยแล้วกันนะครับ เผื่อจะได้อีกสักอันหนึ่งนะ ผมไม่ต้องการลด damage แล้ว เพราะเราเป็น wizard เราไม่ต้องการแท้งนะ เราจริงๆเราผมก็ไม่ได้อึดอะไรหรอก แต่ว่าถ้าเรามี damage ที่แรงมันก็น่าจะ เล่นสนุกกว่านะ ขออนุญาตตีเลยแล้วกัน เปลี่ยน option นะครับ เราเล่นเพื่อหารายได้ กดไปเลยไม่ต้องคิดมาก เพิ่ม EXP กูคืนนะครับ อย่ากดผิดนะ โอเค ครั้งสุดท้าย อึ๊บ ขอให้ได้ เพิ่ม damage เพิ่ม โอ้โห ดวงโคตรดวงอ่ะ ผมบอกเลยนะครับว่าดวงมันดีอย่างนี้ ผมได้ 2 อันเลยนะครับผม กดยืนยันเลยนะครับ ไม่รอช้านะฮะ เรียบร้อยตอนนี้ผมมี damage เพิ่มขึ้นถึง 300,000 โอ้โห โอเคแล้วกันนะครับ บอกเลย แป๊บเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใช้เวลาอาจจะจากใช้เวลาเกือบ 20 ชั่วโมงแบบ เฝ้าหน้าจอ ไม่ไอพูด 20 ไอที่ผมพูดถึง 20 ชั่วโมงนี่คือแบบ ผมไม่ได้เฝ้าหน้าจอด้วย ผมตายอะไรอย่างนี้นะ แต่ครั้งเนี้ยคือ ดูทุกคนเห็นไหมแป๊บเดียว monster ตายละ เห็นนะ ชัดเจนเลย โอ้โห ตุ๊บตับตุ๊บตับ 3 ตุ๊บ 3 damage ดามดากิวนี่คือตายแล้วนะฮะ โอเค คราวนี้ผมก็สบายใจแล้ว เหลืออีกอันนึงนะครับ ที่ผมกำลังจะเร่งให้เป็น IV พอเป็น IV แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำให้เป็น ลด damage ดีกว่า ลด damage อีกสักอันนะ หรืออาจจะเพิ่ม damage ถ้าเราเล่นเพื่อหารายได้ เดี๋ยวเราค่อยตัดสินใจอีกทีนึง ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะทำตามก็ทำได้เลยนะครับผมใช้ประมาณ 1,000 1,100 ไดอานะ เมื่อกี้ใช่ไหม น่าจะใช่เนาะ โอเคแล้วกันนะครับ ก็ ผมก็มาแนะนำ trick ดีๆ ให้กับเพื่อนๆทราบแล้วกันนะครับ ก็ลดเวลาลงไปได้เยอะแน่นอน ผมอาจจะต้องใช้เวลาถึง ผมคิดว่าผมไม่น่าจะถึงอาตี10 ชั่วโมงแล้วนะ ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้ละในการล่าแร่ตอนนี้นะครับผม โอเคแล้วกันนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ